บนกระดานใครไม่รู้คำว่าอะไรบ้างพิมพ์มาให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่แปลให้เออเดี๋ยวพี่แปลให้ค่ะ The state of water depends on its อะไรนะคะ The state of water depends on its อะไรนะคะ shape volume weight หรือว่า uh, temperature นะคะอ่าอย่าเพิ่งอะตอบมาก็ได้ตอบมาเลยก็ได้นะคะบางคนรู้แล้วตอบเลย รู้แล้วตอบเลย คือ point ที่เรียนกันอะไม่ไม่ไม่ใช่แค่ตอบตอบตอบใช่ปะแต่ว่าเราจะเรียนคำศัพท์ไปด้วย ไหนคำไหนที่ใครยังไม่รู้พิมพ์มาได้เลย ไม่ต้องอายนะคะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยทำไมไม่รู้คำนี้ง่ายจะตายโง่จังเลยทำไมไม่รู้อันนี้ไม่มีนะคะ ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ถ้าหนูไม่รู้ก็คือไม่รู้ เดี๋ยวพี่แปลให้นะคะ ไม่ต้องอายเลย ไม่รู้ก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ น้องโซน้องโซใช่ไหมน้องโซอ่านี่นะคะ น้องโซบอกว่าไม่รู้คำว่า volume เพราะฉะนั้นนี่เป็นผู้กล้าของเราเลย พี่เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะก็ไม่รู้นะคะหลายๆคนเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเออพี่ก็ไม่ได้รู้มาตั้งแต่แรกนะคะ พี่ก็ต้องอ่านหนังสือหรืออะไรมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่รู้ไม่แปลกนะคะอ่ะมาน้องน้องโซบอกไม่รู้คำว่า volume ข้อ B ใช่ไหมคะ volume ดีมากเลยคำนี้เป็นคำที่พี่ต้องการจะสอนนะคะน้องโซ เพราะว่าพอคนไทยอ่ะจะออกเสียงว่า volume volume ใช่ไหมจ๊ะ ใครออกเสียง volume เออ ออกเสียง volume volume อยู่ไม่ได้นะ อ่า ข้อ B ข้อ B เนี่ยคือ volume volume อ่า ดูปากพี่ ปากพี่นะคะ หนูตอบค่ะอ่าใครตอบได้ตอบมาได้เลยนะคะ แต่พี่จะสอนการออกเสียงแล้วก็คำแปลด้วย สอนการออกเสียงแล้วก็คำแปลด้วยนะ ไม่ใช่แค่ตอบอย่างเดียวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กวิทยาศาสตร์อย่างเราเราเออก็จะต้องเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยเลยนะคะ เก่งภาษาอังกฤษไปด้วยเลย เออมา ข้อ B volume ที่แปลว่าปริมาณนะคะ ข้อ B ที่แปลว่าปริมาณนะคะ มันจะออกว่า volume เพราะฉะนั้นเรียนภาษาอังกฤษต้องเรียนวิทย์ เรียนวิทย์ภาษาอังกฤษไปพร้อมกันเลยนะคะอ่ะ <coughs> ออกเสียงมาเลยนะคะ ให้คนข้างๆตกใจ volume <laughs> volume ไหนพูดเลย พูดยัง volume พูดออกมาเลยเร็ว <laughs> ใครพูดแล้ว ใครพูดได้แล้ว พิมพ์พูดได้แล้วมาให้หน่อย เดี๋ยวจะได้ผ่าน เดี๋ยวจะได้อ่าน เออ น้องซานต้าบอกเคยอ่านว่า volume อืม ดีมากเลย วันนี้เห็นไหม วันนี้เห็นไหมว่าเราได้รู้ ไม่ใช่แค่คำศัพท์ใหม่ๆนะ แต่เป็นคำพูดแบบ เออ ที่เราอ่านผิดมาตลอดอีกอะใช่ปะเออ ไม่ใช่แค่คำศัพท์ใหม่นะ เออ เป็นคำที่แบบเราผิดมาตลอดนะคะ พูดได้แล้วเพิ่งรู้เลย อ่านผิดมาตลอด เห็นไหม สวัสดีค่ะเพิ่งมา น้องคิม welcome <coughs> เขาบอกว่าสถานะของน้ำเนี่ย depends on นะคะ depends on ก็คือว่า depends on เนี่ยให้หนูเชื่อมเสียงแบบไม่ต้อง depends on เอามันช้าไปนะคะ ถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่ามันช้าไปนะคะอ่ามาเริ่มเลยนะคะ The state of water depends on its อะไรนะคะ ก็คือสถานะของน้ำเนี่ย ขึ้นอยู่กับอะไรก็ไก่ shape shape นะคะ ออกเสียงมาเลย ออกเสียงมาเลยเร็ว shape ปากจูก่อน shape นะคะ ก็คือรูปร่างหรือเปล่า เออ น้ำรูปร่าง จะขึ้นอยู่กับสถานะหรือเปล่า เออ ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ อ่ะ volume volume <laughs> volume ที่เราเคยอ่านผิดว่า volume กันอะก็คือปริมาณ น้ำจะปริมาณมากปริมาณน้อย ไม่น่าจะเกี่ยวกับสถานะของมัน ถูกไหม สถานะของแข็งของเหลวแก๊สไม่น่าจะขึ้นอยู่กับปริมาณของมัน สถานะของน้ำ น้ำจะแข็ง น้ำจะเหลว หรือว่าน้ำจะเป็นไอ น้ำเป็นอะไรก็ตามขึ้นอยู่กับอะไรกอไก่รูปร่าง ขอไข่ปริมาณ คอควายน้ำหนัก งองูอุณหภูมิเออตอบมาเร็ว <coughs> ตอบมาเร็ว ขึ้นอยู่กับอะไร ซานต้าตอบ D โด่งตอบอะไรอภัสราตอบอะไรคะอ่าไหนดูซิใน TikTok TikTok สู้สู้เรียกตอบอะไร โอ้โห ตอบ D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  ข้อแรกเริ่มต้นด้วย D นะคะ ข้อแรกเริ่มต้นด้วย D น้องริน น้องรินทาท่าเหรอ น้องอาตอบ D นะคะ น้องนุสุนุนสูเหรอจ๊ะนสูตอบ D นะคะ น้องไปน้องไปฝนสวัสดีค่ะ เอออ่าใครอีกใครอีกอ่าน้องนอยตอบ D ค่ะ น้องเดฟตอบ D ค่ะ น้องการการนะคะ การนะคะแล้วการนะคะตอบ D แล้วคิมตอบ D นะคะ น้อง จี เอฟ ดี ตอบ temperature นะคะ temperature พูดยัง temperature เออพูดหรือยังนะคะ สติกเกอร์มาให้หน่อยเร็วรัวๆมาเลย โอ้ยใน TikTok เออใน TikTok สติกเกอร์มาเร็ว โอ้ใน Facebook เขาก็ไม่ยอมนะคะ เขาส่งหัวใจรัวๆ น้องโด่งตอบ D เออ D dog <coughs> ถูกต้องนะคะ ตอบ D ตอบ D dog นะคะ ข้อนี้ตอบ D dog เออ ข้อแรกก็บอกแล้วว่าไม่ยาก โอเค เฉลยแล้ว <laughs>